ได้ใต้ห่วงส่งให้เก่งตรงกลาง
ต้องกินแล้วฮะหิว
ฟุกไม่ลงเสียดายครับเป็นเพลงที่สวยแต่ยิงไม่ลง
เปาต้องสั่งไงเปาต้องสั่ง ไก่ไก่ไก่อะไรนะแบงค์ไม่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 บอลไก่อะไรนะ
ขึ้นมาแล้วครับดังได้ดังไปแล้วบอกเลย
ไก่เทริยากิครับ
สั่งเสาอีกมาไอ้ที่ขายรองเท้าอ่ะ
มึงดู โอ้โห rebound สวยครับไปครับ พี่อันบอกให้จาวิ่งแต่จาบอกกูเหนื่อย ยิงเองแม่เลย
โอ้ยข้าวญี่ปุ่นไม่มา
ตอนซ้อมมันแม่น
ให้ปุ่นพี่
ตอนแข่งแม่งอย่างเงี้ยทุกที ตอนอะไร อิ่มอ๋อยิ้มยิ้มมากไปเหนื่อย เมื่อยหน้าเลย จ้าว่างจ้าว่าง ยิงลงไหมเอาเปล่า เออลงอ่ะ เล่นบาสด้วยรอยยิ้มก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ยิ้มเหนื่อย
นักยิ้มครับนักยิ้มคนนี้
พี่เล็กคุณขอสองแต้ม ยิงแม่มเลยสาม เนมาครับเนม ไม่ยิง เนมมาอีกแล้วครับ เนมเลี้ยงเข้ากลางยิงลูกแหลมไปเพชร rebound ได้ ส่งให้ต้นต้นไปเฮียเฮียอันวิ่งขึ้นไป เพื่อนๆค่อยๆตามมา โอ้โหดูดูต้นเลี้ยงวิ่งตามโอ้โห เออวิ่งแบบจ็อกกิ้ง มาแล้วครับมาแล้ว เนมแซงทุกคนในสนามเข้าถึงห่วงยัดเข้ากลางสายได้บอลส่งคืนต้นได้บอลต้นเลี้ยง ต้นส่งคืน โอ้ยถูกปัด
ไฟมันเล่นดีขึ้นเนาะเฮ้ยไฟมันเล่นดีเลย
ใช้เวลาดีนะเนี่ย
เออมันเล่นดีเว้ยเดี๋ยวนี้ ยิงดีมากเลยนี้
คุณเพชรทำยังไง
แย่ลง
เลี้ยงเข้ากลางส่งให้เฮียอัน เฮียอันมองไม่มีคนวิ่งตัดคุณเพชรได้บอลที ไม่มีคนวิ่งตัด ห้าสี่ สามโอเคออกครับ ยี่สิบสองต่อเก้าครับไม่สนุกครับสนุกสนานกัน ไม่ใช่ โอ้โหลูกนี้ อืมเซอร์คัทช็อต
ตัวเอี้ยวหน้า ตัวเอี้ยว
เมื่อกี้ค้างตัวห้าวินาทีเนี่ย ทำได้ไง
อืม
ฮะ
อ่า
แล้วใส่เพลงด้วยนะ
เดี๋ยวเรามาจับเวลานะครับ เอาเฮียไปแล้วเฮียเล่นเองไหมส่งแน่นอนอยู่แล้วครับโอ้โห ขึ้นไม่ถึงนิดเดียวเอง ต้นเอาอีกแล้วครับยิงรัวๆเลย เอ็ม วี พี เนี่ย เป็นเยอะนะเรา ยี่สิบสี่ต่อเก้าแล้วครับ ต้นเลี้ยงขึ้นมาให้เฮียอัน เฮียอันส่งให้เก่ง เก่งส่งให้จา จาคิดอะไรไม่ออกส่งให้ต้นต้นยิง หลบลงไป เด้งครับแมน rebound อ้าว เล่นเล่นเก่งแหละโดนโดนเก็บทิ่มจมูกไปดอกหนึ่งเปลี่ยนตัวเอามา ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยพี่เล็กนี่หว่า
ไอโอมภาค
สีน้ำเงินไม่เน้นแต้มนะครับจังหวะนี้ส่งไปนะครับสีเหลืองสวนมาแล้วยังไงครับยิงจังหวะนี้สองแต้มไหมสองแต้มไม่ได้นะครับผมยิงแต่ยังคง rebound ได้อยู่ครับอ้าวหลุดครับจังหวะนี้เป็นสีน้ำเงินได้แต้มไปเดี๋ยวขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วจะจ่ายพี่เอกไหมจ่ายไปจังหวะนี้แล้วอ่าเรียบร้อยครับผมสีน้ำเงินสองแต้ม เหลือเวลาอยู่สี่นาทีครับจังหวะนี้
อ้าว เอาไปไหนกัน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดน้ำเงินสิบเอ็ด
บุกเข้าไปหมายเลขยี่สิบสาม
หืม
บุกเอาโดนลุกไปแล้วโอ้โห รับหน้าไหมไม่รับ
ทำไมกรรมการยกธงครับจังหวะนี้
เขามีล้ำหน้า ครับบุกมาใหม่ครับสีน้ำเงิน เดี๋ยวให้ครับ เดี๋ยวส่งให้ยิงวาบแวบลงไปโอ้โหแต้มไล่ขึ้นมาครับ สิบสี่ สามต่อยี่สิบหกเอายิงไม่ลงโอ้ได้โต้อีกแล้ว เฮียขอเฮียขอบอลส่งให้เฮีย เฮียเห็นพี่เอกแล้วไว้เอา เอา โอ้โห เน็บคอลงไป เอาเดี๋ยวเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว เฮียยี่สามแต้มไหมเฮียบอก เต็มหน่อยพี่เอกวิ่งไปแล้ว พี่เอกโอ้โหโอ้โหรอกุดโอ้ ไม่ทำไม่ตาย
ทำขาดแล้ว หัวหน้าแก๊งบอกว่าห้ามขาดนะ ทำอะไรก็ได้
โอ้โหปังปั๊บลูกนี้แวบ โอ้โหแม่นโอ้โหได้ซ้ำได้ซ้ำไม่ได้หรอก หลอกได้ห่วง
เฮ้ยพี่เอกหมายตายแล้วเนี่ยเฮ้ย
ได้หนึ่งคอนเทนต์เฮ้ย
นี่มันนักบาสคอนเทนต์นะชัด
โอ้เนมไปเลยครับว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 ับนี่หยอดน้องซ้ายโอ้โห แป๊บ ได้ นะครับเกียร์
นะครับลูกจะลงไหมครับลงไหมโอ้โหไม่มีเวลาลง
หมดแป้ง
อันนี้เริ่มเปิดนะครับผมตอนนี้คะแนนอยู่ที่ยี่สิบแปดต่อสิบเจ็ดนะครับ
ตะ เฮ้ยพี่ฟังเปล่า
เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามาทำแต้มได้ไหมได้ไหมน้องทรายน้องบอลน้องบอลชูดไหมลงลงหรือเปล่า โอ้ไม่ได้นะครับผมปัดมาที่สีน้ำเงินคุณจะส่งให้เฮียนะครับ
รีบเล่นก็รีบให้เขากลับไปทำแต้มเร็ว
ส่งให้เฮียส่งให้คุณจานะครับชุดทำแต้มนะครับ
กูพาให้ใครฟังอ่ะ
เป็นแต้มครับผมโอ้โหลงไปแล้วคุณจาแหมคอนเทนต์สองแล้วนะครับ
ช้าๆค่อยๆเล่น
หวั่นไหวนะครับผมโอ้โห
นายพี่อ่านพี่ฟังไปเนม
โอ้ย
ใครสั่งใครสอน
ความหวั่นไหว
ใครสั่งใครสอน
ลงไปครับผมแต้ม เอ๊ะจังหวะ
ต้นเคด้วยครับต้นเคด้วย
แข็งแรงแค่ไหนก็แพ้ความหวั่นไหว
ห้าสิบวิครับห้าสิบวิพี่
แข็งแรงแค่ไหนก็แพ้ตัว ให้ที่ต้นลูกเลยครับผม จัดไปครับผมเป็นแต้มไหมครับเป็นแต้มไหมโอ้โหน่าเสียดายนะครับ สีเหลืองนะครับคุณบอลทำแต้มนะครับผมเอาคอนเทนต์ไปอีกครับ
เนมทำดีเนมเนมทำดี เนมทำดี
อยากให้นิสัยดีแบบนี้ต่อเนื่องแบบนี้บ้างนะครับ
อ่าไอ้บอลได้แล้วไอ้บอลยิ้มรอไอ้บอลยิ้มรอดูยิ้มชิว โอ้ เนมทำดีเนมทำดีเนม เนมทำดีเนม พี่จะบอก ไม่ได้ฮะน้องผมต้องมีคลิปฮะสี่สาม โอ้โห
คุณจาทำให้ใจผมเกเรเลยนะครับ
หมดเออได้ยิงจุดโทษวะกลับมาเหอะกลับมาหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยยิงจุดโทษ
จะลงไหมครับ คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับผมสีเหลืองได้เป็นผู้ไอ้ไม่ผู้ ไม่ใช่ผู้ว่านะ
สามสิบสองต่อ ยี่สิบเอ็ด